น้อยผู้ไร้เรี่ยวแรง นั่งซบกันอยู่ริมทางดินที่ถูกแดดเผาจนแตกระแหง สองชีวิตที่กำลังจะหมดแรง หมดอาหาร และหมดหวัง เช้าวันนั้น พระภิกษุรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตมาจากปลายหมู่บ้าน แสงอาทิตย์อ่อนส่องกระทบจีวรของท่านจนดูอบอุ่นเหมือนแสงแห่งปาฏิหาริย์ เด็กน้อยเงยหน้าขึ้น สายตาที่เต็มไปด้วยความหิว ความกลัว และความวิงวอน หญิงชราเอามือกอดลูกชายไว้แน่น เหมือนกลัวเขาจะหายไป พระภิกษุหยุดเดิน มองสองชีวิตนั้นด้วยความกรุณา ในบาตรของท่าน มีอาหารเพียงเล็กน้อยที่ได้มาจากชาวบ้านช่วงเช้า ไม่มากพอสำหรับตัวท่านเองด้วยซ้ำ แต่ท่านกลับยื่นมือออก ตักอาหารในบาตรแบ่งให้หญิงชราและเด็กน้อย โดยไม่ลังเลแม้เพียงชั่วลมหายใจ หญิงชราน้ำตาไหล ไม่ใช่แค่เพราะได้รับอาหาร แต่เพราะเธอรู้สึกว่า โลกนี้ยังมีคนมองเห็นความทุกข์ของเธออยู่ เด็กน้อยยกมือไหว้ด้วยมือที่สั่น ขณะที่หญิงชราก้มกราบทั้งที่แทบไม่มีแรง พระภิกษุเอ่ยเบาๆ ทานใดไม่ยิ่งใหญ่เท่าทานที่มาจากหัวใจที่ทุกข์ เพราะผู้ให้แม้ขาด แต่ยังอยากให้ นั่นแหละบุญสูงสุด จากนั้นท่านเดินจากไปช้าๆ เหลือไว้เพียงแสงเช้าอบอุ่น และหัวใจสองดวงที่เริ่มมีความหวังอีกครั้ง